ดูสภาพ สภาพอีเหมียว เฮ้ย มันเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ หืม เหนื่อยขนาดนั้นเลยใช่ไหม ไม่ได้นอนทั้งคืนใช่ไหมลูก จะน่าสงสารหรืออะไรก่อนดี หืม จะน่าตีหรือน่าสงสารก่อนดี ดูสิ อื้อหือ อื้อหือ อีอ้อน อีอ้อนจริงๆเลย อีอ้อน ดู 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 ดู
คิอะไรอ่ะ
อีเหมียว อีเหมียว แม่จะด่าแล้วนะเหมียว <laughs> แม่ด่าไปแล้วหนึ่งยก <laughs> จะหนีเที่ยวอีกไหมคืนนี้ จะหนีออกมาจากกล่องอีกไหม อย่าหนีนะลูก อย่าออกมาจากกล่องนอนอยู่ในกล่องนั่นแหละปลอดภัยที่สุด เดี๋ยวเช้ามาเดี๋ยวแม่จะไปอุ้มมาเล่น อย่าออกมาอีกนะ โอ้ย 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 ประคบประหงมอยู่เนี่ย โอ้ย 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 กินไม่กิน กินก็ไม่กิน